และช่วงต่อไป ขอเชิญทุกท่านรับชมทัวร์เวที วันนี้ นำเสนอในท้องเรื่อง รจเลล่าเลือกคู่ เป็นการเอาเรื่องรจนา featuring กับซินเดอเรลล่า เชิญสดับรับชมได้ณบัดนี้
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วนานมาก แผ่นดินอันไกล มีเมืองเล็กๆที่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข ถ้าพูดอย่างนี้ประมาณตี 2ก็ไม่จบต้องธรรมดานะ เมืองนี้มีชื่อว่าคิรินทรสมุทร แต่ท่ามกลางความสงบสุขของเมืองนี้ก็ยังมีหนึ่งเรื่องที่ทำให้นางราชินี มีความกลัดกลุ้มพระทัยเหลือเกินเพราะว่าลูกสาวที่มีความสวยงามหน้าตาน่ารัก ยังไม่มีคู่ครองเสียที เอาล่ะละครจะเริ่มแล้ว และคนที่ได้รับบทเป็นราชินี ก็คือฉันเอง แป๊บ เข้า character ก่อน กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี
ก็คือจะได้รับเลย
เราจะได้เป็นใครแล้วทำไมเธอเสียงแหลมขนาดนั้น
ข้าเจ็บคอ
ก็ไปกินยาให้มันหายก่อนแล้วค่อยมาคุยกับข้า ว่าแต่เราจะได้เป็นใครสามหาวอีบ้า
แม่คะ ก็ลูกยังไงล่ะคะ
ทำไม่ได้
ท่านแม่เนี่ยลืมลูกอีกแล้วนะคะ ได้มาซ้อมบ้างไหมคะเนี่ย
ซ้อมอยู่แล้ว แต่ตอนมาซ้อมเมา นี่
เห็นท่าเดินก็เชื่ออยู่ค่ะ
คุณเจล่าดูที่แม่จะกลัดกลุ้มเครียดไปหมดเลยเนี่ย
จริงด้วยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยท่านแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงได้มาเล่นละครคนเดียวตั้งแต่หัววันเลยล่ะคะเนี่ย
รถจ้ารถจ้า ลูกแม่
Yes mom
แม่เหงา
โธ่ท่านแม่
แม่เศร้า
ท่านแม่คะ
แม่เจ็บ
ลูกอยู่ทางนี้ค่ะ
แม่อยากหาผัว หาผัวให้ลูกหาผัวให้ลูก
อ๋อ ตกใจหมดเลยค่ะท่านแม่ แหมทุกคนค่ะท่านแม่เราเนี่ยนะเว้นวรรคได้ที่
เอ้ย
แย่มากเลยค่ะ
นี่ มอสซาเรลล่า
ค่ะแม่
นี่ก็มาพูดอะไรเพ้อเจ้ออยู่ตรงนี้ทำไมยังไม่ได้เตรียมตัวอีกอีกไม่กี่วันก็จะงานแล้วนะ
อ๋อ ท่านแม่หมายถึงงานเลือกคู่ที่จะจัดขึ้นในอีก5 วันใช่ไหมคะ ลูกกังวลมากเลยค่ะท่านแม่ ลูกจะได้เจอจริงๆเหรอคะ คนที่เหมาะสมกับลูกคนนั้น
วัน จะมา เมื่อไม่เป็นใจอาจทำให้ใครบางคนนึกหวั่น หวาดกลัว ว่าความรักไม่มีจริงความรักมันก็เลยยิ่งห่างไกล ออกไป
ลอง เปิดตา มองท้องฟ้าดูหน่อย รู้ไหมว่าความจริงที่เคย ออกไป เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีๆมีอยู่จริง เธอเชื่อไหม
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น อย่างกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ
ไม่ว่าคู่ครองของลูกจะเป็นใคร แม่ก็ขอให้ลูกได้คนที่หล่อ งาม มีซิกแพค ชอบแจกเงิน
ท่านแม่คะท่านแม่คะ
ไม่ขโมยของ
ทั้งหมดนี้เนี่ยท่านแม่ขอให้ลูกเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
ไม่ต้องถามมากไปเปลี่ยนชุดค่ะลูก ไปเร็วงานจะเริ่ม
แล้วท่านแม่เอากระจกในห้องลูกมาทำอะไรคะเนี่ย
ข้าชื่อไอ้สี่ เป็นชาวไร่ที่นี่ แฟนไม่มี แต่หน้าตาดีไปวันๆ โอ๊ย โอ๊ย ออกไปกา โอ๊ย นี่กาหรือปลาหมอคางดำไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่หมด แล้วหุ่นไล่กาเนี่ย จะไล่กี่โมง ชีวิตข้าเนี่ย มันช่างอาภัพยิ่งนัก วันๆได้แต่ทำไร่เหงาๆคนเดียว ขนาดกา ยังมีหุ่นไล่กามาก่อน แล้วเมื่อไหร่หัวใจของข้า จะมีคนมาก่อกวนบ้าง เมื่อมองฟ้าทุกคราเช้าค่ำมีหนึ่งคำที่ใจเฝ้าถาม ชีวิตงามดังแสงอรุณแรกจะมีวันสาดแสงและไอแดดถึงฉันบ้างหรือเปล่า จะผิดไหมหากฉันฝันว่า สักวันคงดีงามดังเขา มีรักมีอ้อมแขนประคองกอดไว้ซึ่งใครทำร้ายและเพียงปลอบบอกตัวเองทุกคราวว่าใครคนนั้นกำลัง ตามหา ชะตากำลังนำพาให้ผ่านพบใครที่จะไม่ไหล ให้โซ และโอบกอดใจของฉัน จากนี้ไป ใครคนนั้นที่ฉัน รออยู่ แม้จะไกลแสนไกล เท่าไร ต่อให้นานตราบอสงไขย กายและใจฉันรู้ดี ว่าใครคนนั้นมีจริง
ใครคนนั้นน่ะมีจริงอยู่
ใครน่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน
หันมาทางดงกล้วยนี้สิ
ท่านเป็นผีตานีเหรอ มากับกล้วยด้วยไม่
เจ้าเป็นคนตาถั่วเหรอ หน้าตาสะสวยน่ารักแล้วก็อ่อนหวานอย่างเงี้ยข้าก็ต้องเป็นนางฟ้าอยู่แล้ว ซึ่งข้ามาวันนี้ ข้าเห็นเจ้าว่าบ่นว่าอะไรก็ไม่รู้ ข้าก็เลยจะมาช่วยเจ้าไง เพราะว่าข้าเห็นแก่ความดีที่เจ้าอ่ะเคยทำเอาไว้ รวมไปถึง ข้าว่าเจ้าก็น่ารักอยู่ อ่ะ สิ่งนี้ คือสิ่งที่จะทำให้เจ้า หายเหงาหายเศร้าสักทีรับไปสิ
ขอบคุณนะท่าน อะไรเนี่ย ออสโตบาร์น้องกาฟิล60ดื่ม
อ๋อจับผิด เออหยิบผิด ไปมาจริง อันนี้ขอโทษ
โอ๊ย เฮ้ย จดหมายเชิญไปงานหาคู่เจ้าหญิง โหท่าน แต่ เขาเชิญแต่เจ้าชายอ่ะข้ามันก็แค่เจ้าขุนทองอ่ะ จะไปได้ยังไง
เจ้าเนี่ยฮะทำไมหดหู่อย่างนี้ นี่ไงนางฟ้าแสนสวยจะมาปรากฏตัวตรงนี้เพื่อจะช่วยเจ้าเองเอาล่ะข้าจะแปลงโฉมให้เจ้าเดี๋ยวนี้แล้วนะ มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธราณบัดนี้ แป๊บนึงต้องหมุนกลับนะเวียนหัว หล่อไหม เธอว่าหล่อไหม เอาหล่อก็ส่งเสียงที่ส่งเสียงที่เธอ
ทำถึงมากท่านแม่
แน่นอน
แต่ ก่อนจะไปอ่ะ
เออดีเลย ตอนผมไม่มีผมยุ่งมาก เท่านี้ ฉันก็เป็นงานได้สบายๆละ
ท่าน
อะไร
แต่ ก่อนข้าจะไปอ่ะ ข้ามีบางอย่างอยากบอกท่านอ่ะ
เฮ้ย อายุก็ห่างกันตั้งเยอะ รู้ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่า
คือ ข้าอยากเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะ ชื่อไอ้สี่มันไม่จึ้งเท่าไหร่อ่ะ
คืออันนี้เหรอที่จะบอก
ใช่
เอาเรื่องของมึงละ อารมณ์เสีย
ท่าน ช่วยข้าเปลี่ยนชื่อหน่อยข้าคิดไม่ออก
ไม่ต้องมาทันเลยบินกลับแล้ว
ชื่ออะไรดีอ่ะช่วยคิดหน่อยได้ไหมอ่ะ